สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ล่าสุดของ Toyota ในปี 2026 กับ Toyota Hilux Travo EV รถกระบะไฟฟ้าที่ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งในเมืองและงานหนักบนถนนต่างจังหวัดสำหรับ Hilux Travo EV รุ่นใหม่นี้มีดีไซน์ที่ทันสมัยและดุดัน ด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมและกันชนหน้าที่แข็งแรงเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ตัวถังได้รับการปรับปรุงให้มีความแอโรไดนามิกมากขึ้น ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงาน ส่วนตัวเลือกสีมีความหลากหลายตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบความโดดเด่นและสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร ภายในห้องโดยสาร Hilux Travo EV เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย ด้วยเบาะหนังพรีเมียมปรับไฟฟ้าได้หลายตำแหน่งระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบ Infotainment รุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับโทรศัพท์มือถือและช่องเก็บของอเนกประสงค์ การออกแบบห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราแต่ใช้งานได้จริง เหมาะทั้งการเดินทางระยะสั้นและการใช้งานหนัก ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Travo EV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดและแรงบิดที่ต่อเนื่อง ส่งผลให้การขับขี่ราบรื่นและตอบสนองทันใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าให้ความมั่นคงแม้ในสภาพถนนขรุขระ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีความจุสูง รองรับการชาร์จเร็วและชาร์จที่บ้านได้ ทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ระบบควบคุมพลังงานอัจฉริยะช่วยจัดการการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายเช่น Eco Normal และ Sport ให้ผู้ขับสามารถปรับตามความต้องการ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Hilux Travo EV ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและระบบตรวจจับคนเดินถนนและรถจักรยานยนต์ นอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอด เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง การออกแบบ Hilux Travo EV ยังเน้นความทนทานต่อการใช้งานหนักด้วยช่วงล่างที่แข็งแรง ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ช่วยให้รถมีความมั่นคงและนุ่มนวล แม้บรรทุกของหนักหรือขับบนถนนขรุขระ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับงานลุยงานก่อสร้างหรือการเดินทางไกล สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะไฟฟ้าในปี 2026 Toyota Hilux Travo EV เป็นตัวเลือกที่ครบครันทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยีและความปลอดภัยอีกทั้งยังคงความแข็งแรงและทนทานในแบบ Hilux ที่หลายคนไว้วางใจช่อง AutoCraze Garage ยินดีนำเสนอข้อมูลเชิงลึกรีวิวฟีเจอร์และสเปคทั้งหมดเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ รีวิวสุดพิเศษและอัปเดตเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้า Toyota Hilux Travo EV พร้อมให้คุณสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่ทันสมัยและสะดวกสบาย